เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับ choo-choo charles ใน part ที่ 4 แล้วนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้นานพอสมควรนะครับกับตัวไอ้เจ้ารถไฟผีสิงตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้มันจะเหลือ quest อยู่2 quest นะก็จะเป็น quest หลัก2 quest แล้วก็ไอ้ quest อาวุธ1 quest นะฮะแล้วก็ไอ้ quest สำรองหรือ quest หาไอ้พวกเศษ เหล็กนะฮะก็จะเหลือเยอะอยู่4 quest แล้วกันนะก็เอาไว้ฟาร์มช่วงท้ายๆเกมนะฮะเราจะไปสู้กับชาวกัน แต่ตอนนี้นะผมว่า ผมคงต้องไปเอาอาวุธอีกชิ้นหนึ่งแล้วแหละนะ นะฮะเราพร้อมที่จะไปเอาหรือยัง <laughs> คือจะบอกว่าไอ อาวุธปืนอีกอันนึงมันอยู่ข้างหลังไง คือผมต้องแล่นกลับข้างหลัง กัน mark ไว้เลย marker ไว้ฮะเราจะไปหาอาวุธอีกชิ้นสุดท้ายกัน ไปฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก้อยกระป๋องสีนี่ฮะ นี่ มันเปลี่ยนสีได้แต่ตอนนี้ผมหาเจอแค่2อันนี้ <laughs> เฮ้ยสีไหนเท่ดีสีเขียว โอเคครับคือจะบอกว่าตอนนี้ผมเจอสถานที่ใหม่มั้ง ไอ้ตรงนี้ไม่เคยมาแล้วก็มันไม่มี quest หรือมันอาจจะมี quest แล้ว quest แถวนี้ไม่มีด้วยเรือมันจะเป็นสถานที่รับ quest อะ ถ้าเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่บอกเลยนะฮะ อันตรายจัด โอเคงั้นเราไม่สนฮะไปก่อนเดี๋ยวไอ้ภารกิจปืนเดี๋ยวค่อยไป <laughs> อันนี้ผ่านๆมาแล้วก็เข้ามาดูสักนิดนึงนะฮะ นี่มีหลุมศพเว้ย หลุมศพใครอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลุงที่มากับเราเมื่อตอนแรกนี่หว่าใช่ปะ คือเรามาขุดหลุมให้เขาเลย <laughs> น่าจะเป็นเรานะที่มาฝังให้ ไม่มีอะไรนะ จะมีอะไรส่งเสียงมาแล้ว เฮ้ยมีกล่องไอ้เอ้าไอ้หีบนี้เปิดไม่ได้ไงวะเนี่ย ช่างอะ คือเจอลายมากนะเจอไอ้ลายหิมะแต่เปิดไม่ได้สักที น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ มีก็เซเล็กนี่แหละ โดนึกว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กว่านี้ มาเอาแค่เศษเหล็ก บรรยากาศมันวงเวงแปลกๆเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกล่องเจอกล่อง แป๊บหนึ่งแป๊บเจ้าเบรกก่อนกล่องนี้เราจะพลาดไม่ได้เพราะเศษเหล็กมันเยอะพอสมควรเจ้าติด เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มายังอะ เฮ้ยอย่าเด็ดขาดอย่าเลยฮะไอ้ตัวนี้เป็น quest หลัก <laughs> เรามาเอาอาวุธไม่ใช่มาทำ quest หลัก นะฮะ รางรถไฟมันก็คูกระขาดเกิน กลัวจะ <laughs> หล่นรางชิบหายโอเคเรียบร้อยฮะมา รถไฟเลยไปทำเพื่อ โอ้โหการจะเบรกรถไฟนี่คือต้องกะระยะด้วย <laughs> มี select ให้ไหม มี select ให้ปะ แต่บ้านนี้ มีแค่หน้าบ้านชิ้นเดียวโอ้ยข้างๆบ้านมี โอเคมารับ quest จากใครเอ่ย quest ปืนชิ้นสุดท้ายโอ้โห น่าจะแรง ปืนแรงเลยนะผมว่านี่ เขาน่าจะให้เราประกอบอะไรสักอย่างนะดูทรงแล้วมันมีฟันเฟืองอะไรนี่แหละ ผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ยได้ผู้ชายเลย <laughs> ผู้หญิง โอเคคุยเขาเลย
So, the fabled hunter has finally arrived.
อ๋อในที่สุดนักล่าสัตว์ประหลาดที่เขาลือกันก็มาถึงแล้ว
You know, my late husband built a gun to help fight Charles, but one stole the barrels and took 'em up to their camp.
รู้อะไร ไหม สามี เก่าของฉันสามารถสร้างปืน เพื่อสู้กับ ชาวและ ลูกน้อง ของ วอลเลนก็ขโมยลำกล้องไปเก็บไว้ในค่ายบอย เป็น คนที่กล้าหาญมากฉันจะ
Braver than you, I bet.
ว่าเขากล้าหาญกว่าคุณเยอะ
If you take what I have left of the gun
ถ้าคุณเอา ปืนส่วนที่เหลือของ ฉันไปแ
and steal back those other parts,
ละขโมยชิ้นส่วนอื่นๆกลับ มาได้
you can put it back together to use against Charles.
คุณจะป ระกอบพวก มันเข้าด้วยกันและสู้กับชาวได้
Just do me one favor, will you?
แต่ช่วยทำตามที่ฉันบอกขออย่างหนึ่งได้ไป
If you do end up using it, name it Bob
ถ้าสุดท้าย ใช้มันแล้วก็ช่วยตั้งชื่อมันว่าบ
in memory of my honey.
อย เพื่อเป็นระลึกถึงยอดรักของฉันด้วย เยสคือบอกจะใช้แล้วคือตั้งชื่อเป็นบอยอะ โอเคนะรู้สึกเขาจะให้เราไปขโมยชิ้นส่วนปืนนะฮะ แล้วเฮ้ยเดี๋ยวปืนเขาน่าจะให้เราแล้วนะเขาบอกเมื่อกี้ว่าจะให้ปืนแล้วก็ไปประกอบปืนอะ ใช่ป่ะ เอ้า ยังฮะ และปืนเมื่อกี้ไอ้ปืนที่วางดูนั้นมันหายนะ <laughs> โอเค ช่างเขาแล้วกัน ภารกิจโอ้โหเดี๋ยว ภารกิจมาไกลชิบหายเลย การแทรกซึมค่ายกลุ่มลูกน้อง อาวุธลูกน้องวอเตอร์ขโมยชิ้นส่วนอาวุธใหม่ไปเอาชิ้นส่วนนั้นกลับมาเพื่อประกอบปืนให้เสร็จอ๋อเขาให้ปืนเราแหละแต่ ชิ้นส่วนมันยังไม่ครบฮะโอเคงั้นเราก็จะมาเอาคืนคือจะบอกว่าจะให้ขี่รถวนไปมาแต่เพื่ออะไร ผมว่าอีกสักพักนะ ผมเดาได้ว่าเราน่าจะได้เจอกับชา <laughs> ได้เจอกับชาวในไม่ช้าแน่นอนนะเพราะส่งขวัญใจไม่ดีนะ แล้วก็ตอนนี้นะไข่รู้สึกว่าผมจะมี2ใบแล้วอ๋อนี่ปืน นี่ฮะ บอยที่ชำรุดอ๋อมันชื่อบอยนะไอ้ปืนบอยไหม B O B บอย โบเหรอบูมบูมไม่ชัวร์แต่อ่านให้เป็นบอยแล้วกัน <laughs> โอเค อะเดี๋ยว ถ้ายินเสียงนี้นะ ใช่ปะ stop ก่อน stop เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวไปเปลี่ยนรางเปลี่ยนรางแป๊บเปลี่ยนรางแป๊บ มันมาแล้วมันมาแล้วเมื่อกี้มันเดินผ่านเปลี่ยนรางเปลี่ยนรางเปลี่ยนรางด่วนด่วนเลยด่วนด่วนด่วน เปลี่ยนรางแล้วก็เดินหน้าไปเมื่อกี้มันเดินผ่านตรงนี้เห็นนะเห็นนะ เฮ้อรู้สึกเองจะไปคนละทางกับข้า งั้นก็ไปเถอะเออตอนแรกก็นึกว่าจะเจอ <laughs> อย่าเลยอย่าเจอช่วงนี้คือไม่อยากใช้เซเล็กไง เซเล็กมี74เองยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะยังไม่ได้อัพจนเต็มอ่ะ คือผมว่าน่าจะไปเล่นไอ้นี่เอาปะเล่น quest ไป stop stop หยุดเลยโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวนะไอ้ เจอเลยด้วยนั่นไอ้ ลูกน้องมานี่มานี่ เอายิงโอ้โหยิงไม่โดน คนตัวเลยไปไหนมาดิอยู่ไหนอีก เดี๋ยว เฮ้ยมันอยู่ไหน เดี๋ยวหน้าก่อนเดี๋ยวหน้าก่อนเฮ้ยมันมาเยอะเยอะเยอะโอ้โหพวกเราเกาะทับเลยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงหยุด หยุดเฮ้ยเราต้องหยุดประมาณช่วงนี้ฮะเราให้มันเดินตามมา มาดิ อยู่ไหนจ๊ะ ชาวอย่ามากันแล้วกันพวกที่มาก็พอโอเคตามมาละ มาพร้อมกระหน่ำฮะ ปับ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  เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยรถไฟพังแน่พัง ใจเย็นพี่ใจเย็น ไปยิงอะไรข้างหน้าดิ อยู่ไหนอีกไอ้นี่อีก ไอ้นี่อีกเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวเช้ามาเช้าอุ้ยกลับไปด่วนเลยด่วน ไปด่วนเลยฮะเช้ามาโอ้โห ว่าแล้วมันจะมาตอนนี้อะเปลี่ยนพื้นด่วนเฮ้ยเอา เฮ้ยเช้าเพิ่งใจเย็น เล็งโบ๊ะให้ slow ก่อน slow ติด slow ไว้ บอกเลยฮะยากพอสมควรหนีไปดิชาวหนีด่วนเลย ด่วนเลยเองอะด่วนเลยไปเลย ไปดิอย่าตาม โอ้ยอาปิจิโบะให้ ตามอีก ตามอีก เฮ้ยเดี๋ยวรถไฟพังรถไฟด่วนหนีชิงหนีเลย รู้สึกว่าต้องอัปเกรดความเร็วเพิ่มไปเนี่ยมันช้ากว่าชาวบ้านนะใจเย็นพวกเอ้ยใจเย็น ใจเย็นเอาหนีแล้วหนีก็หยุดรถเลย <laughs> เอาละเรากลับมาอีกครั้งแล้วเดี๋ยว ปืนอะไรต้องได้ปืนนี้กับพวกมัน อะไร เฮ้ยเดี๋ยวต้องหยุด หยุดประมาณโซนนี้นะฮะมันเหลือกี่ตัวเมื่อกี้ ฆ่าหมดจ้ะ แล้วพอดีเช้ามา เช้ามันมาพร้อมกับไอ้นี่พอดีเลยอะ โอ้เช้าน่าจะกินพวกมันหมดแล้วมั้ง ถอยฮะเอ้ยเดี๋ยวเดินหน้าต่ำเพื่อถอย <laughs> ถอยก่อน น่าจะไม่เหลือพวกสมุนมันอยู่อีกนะ หวัดดีฮะหวัดดี ทำไมเฮ้ยชอบจอดไปตกที่เลย เบรกเผื่อแล้วกันโอเค น่าจะไม่มีใครอยู่แล้วนะเมื่อกี้มันน่าจะได้ยินเสียงผมแล้วก็มาหมดแล้ว โอเคภารกิจเป้าหมายเราคือสถานทัพรับตรงนี้แน่ ว่าข้างบนน่าจะมีอีก งั้นเราก็ต้องล่อมันมาเหมือนเดิมนี่โอเคเดี๋ยวเดินสำรวจแถวนี้ก่อน ไอ้ตรงนี้แหละเข้าได้ปะ อ้าวเขาได้มีซิเล็ก อุ้ยโอ้ยโอ้ยพวกนี้มันใส่หน้ากากแบบนี้โอ้โหหน้ากาก คนน่ากลัว โอ้โห ถ้าแบบ ก้มอย่างนี้แล้วเงยขึ้นนี่ จ้าเอกเลยทีเดียวเชียว โอเคเราขึ้นทางนี้ปะ คือทางนี้น่าจะ work กว่าแล้ว เอาไม่ใช่สิ ใช่ด้วย โอเคมีโน้ตอะไรวะเนี่ยโอ้โหยาวยาวพอสมควรนะเดี๋ยวอ่านสักนิดนึงเราขุดมารวมกันหลายเดือนแล้วและฉันเริ่มสงสัยว่าเรากำลังทำอะไรกันแน่มีซากโบราณสถานหินอยู่บนพื้นดินมากมายกับเราค้นพบใต้ดินและซากวิหารอะไรสักอย่างใต้ถ้ำใหญ่ๆก็ถูกค้นพบในเมืองอีกแห่งด้วยนี่เราขุดหาแร่ทองคำกันอยู่จริงๆเหรอ อ๋อรู้สึกว่าจะมีคนสงสัยว่า ไอ้ที่กำลังขุดอยู่นี่คือขุดหาอะไรนะครับผมว่า นั่นแหละไม่ใช่หาแร่หรอกมันจะเป็นการ หาไอ้ชาวนี่แหละไข่ชาว แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ไหม <laughs> ต้องไปดูกันท้ายๆนะช่วงจบนะช่วงเอ็นนะ โอเคเราจะมาขโมยชิ้นส่วนปืน ก็จะได้ปืนอันนั้นไปใช้สักทีอยากรู้ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะฮะ คือแบบยิงทีนี้ให้ชาวมันหนีเลยอะ <laughs> ต้องตามแบบเมื่อกี้นะ ตามแบบเมื่อกี้นี่โอ้โห วุ่นวายกันเลยฮะ ตอนนี้ขี่รถวนมาทางนี้อ้าวเอากุญแจเหรอ หรือมันจะมีห้องลับอีก แล้วห้องลับมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ห้องลับเหรอมันมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ข้างล่างอ่ะที่เปิดมันเปิดไม่ได้ไม่มีโน้ตให้เลยหรือไงฮะ ไม่มีโน้ตหรือไง เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นบนนี้ยัง ใช่ด้วยยัง แล้วไอ้หลังไหนที่ยังไม่ได้เปิด หลังนี้แน่นอน ใช่ด้วย เอาละมา นี่เหรออุ้ยนี่เป็นกระบอกปืนนะฮะเป็นเลาปืนเรียกว่าเป็น ลำกล้อง <laughs> พูดยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ยมีปืนหนึ่งกระบอกเดี๋ยวไปใช้ไม่ได้ ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมเราใช้ปืนจากไอ้พวกโจรไม่ได้หรือเราใช้ของโจรไม่ได้ เฮ้ยประกอบปืนเหรอ โคตรเท่ว่ะ เดี๋ยวสวมที่ส่วนในรถไฟของคุณ โอเคเอ้ยตกใจ <laughs> โอเค quest สำเร็จกับปืนกระบอกใหม่โอเคไปลองกัน ไปลองดูกันฮะ นี่ โอ้โหเดี๋ยวไปดูไอ้ damage ก่อน เท่าไหร่ฮะ damage 3ระยะการยิงโคตรไกลแล้วความเร็วกับตาเนี่ยแต่ใช้ปืนนี้ยิงเฉานี่บอกเลยฮะ มันน่าจะมีไอ้นี่ด้วยมะ โอ้โหยิงช้าวิ เฮ้ยยิงสลับกันน่ะแต่เป้านี่โคตรดีดเลย <laughs> มี overload ด้วยโอเค ดูฮะดู เรียบร้อยฮะ overheat ร้อนจัดเฮ้ยแต่มันฟื้นเร็วนะ เอาล่ะฮะมันต้องมีการลองใช่ปะ หาเช้าไหม <laughs> ไปหาเช้าไหม อันนี้คือน่าคิดนะน่าคิด อยากได้ชิ้นส่วนด้วยอ่ะ งั้นผม up damage ก่อนเลยแล้วกัน up เกือบเต็มละเฮ้ยตอนนี้เหลือ20โอเคงั้นเอาไป <laughs> ไว้รักษารถไฟไว้ซ่อมรถไฟเราดีกว่านะครับแล้วก็ไอ้ตอนนี้มันจะมี quest หลักอยู่โอเคแต่ quest หลักเดี๋ยวผมค่อยไปทำ แล้วก็นะฮะเราต้องไปหาชิ้นส่วนแล้วแหละ เอาละฮะ มาถึงแล้วกับภารกิจ หาเศษเหล็กเฮ้ยมาที่แรกก็เห็นแล้วเศษเหล็กในตู้รถไฟ ผมว่าภารกิจที่นี่ น่าจะเกี่ยวกับไอ้รถไฟตรงนี้แหละนะฮะโอเคไปกันเลย ไปคุยกับแกว่าแกจะให้เราทำอะไร สุดในบ้านด้วยโหน่าจะดื่มหนักนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเศษเหล็กตรงนี้เจอเห็นนี่หนึ่งชิ้น มีอีกปะโอเค เดี๋ยวไอ้เศษเหล็กเดี๋ยวเราค่อยไปหาเฟรมเงินเดี๋ยวผมขอเข้าไปคุยเขาก่อน แล้วกัน โอ้ทางเข้าหาทางเข้าไม่เจอ โอเคในบ้านมีหนึ่งชิ้น โหนั่งแบบ นี่แหละโอเค
Look, kid, I know you're supposed to be some fancy-pants monster hunter, but you can't earn my respect without making yourself useful.
นี่ไอ้น้องฉันรู้ว่าแกคือนักล่า สัตว์ประหลาด จอมอวด ดีแต่ฉันไม่ ยอมรับว่าแกหรอกนะ ถ้าแกไม่ทำตัวให้มีประโยชน์นะ
One of Warren's goons dumped a locked chest in the yard.
ลูกน้อง ของวอร์เรนคนหนึ่งทิ้ง หีบ
After beating on it for a few hours, I didn't break a sweat.
ที่ล็อก กุญแจไว้ ในร้านขยะเมื่อคืนฉันทุบมันหลายรอบเป็นชั่วโมงแต่พังไม่ได้สักที
I got some lock picks, but I don't know how to use them.
ฉันมีกุญแจผีแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงดี
Here, take them. If you can get that chest open,
เอา ไปสิ ถ้าแกเปิดหีบได้ฉันจะยอมรับว่าแกแล้วกัน
earn my respect, give you some scrap, prove your train.
แล้วก็อาจมอบเศษเหล็กมาให้แกใช้ปรับปรุงรถไฟด้วยนะ คือจะบอกว่ารู้สึกว่าเขาจะไม่ยอมรับว่าเราเป็นนักล่าปีศาจที่แบบ โหดเหี้ยมนะฮะเขาเลยทดลองเราโดยการ นี่ฮะ ให้ใช้กุญแจผีไปเปิดหีบแล้วหีบมันอยู่ไหน <laughs> หีบนะจ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะหีบพวกนี้คือ ต้องใช้กุญแจคือต้องมาทำ quest ที่นี่ โอ้โหคือผมเจอหีบเยอะมากแล้ว ไม่รู้ที่ใคร <laughs> สุดท้ายฮะ ที่ใครอยู่กับพี่แกนี่เอง เอาดีเล่นนะจะเล่นเหรอ พับเอ้า คือถ้าไม่ได้ก็คือเริ่มใหม่ <laughs> อุ้ย โอเคสมาธิ พับ พับ พับพับ พับ ว้าสามชั้นง่ายๆ <laughs> ง่ายสมัยนี่อะไรอ่ะ เป็นกระดาษอะไรเนี่ยกลับไปหาตอนนี้เพื่อทำภารกิจให้เสร็จ โอ้ยพวกนี้คือต้องเอาไอ้กุญแจผีกับไอ้พี่แกก่อนเลย นี่ฮะกุญแจผี โอ้โหสรุปฮะหีบที่ผ่านมาคือผม ผ่านไปเลยคือต้องวนกลับไปเอาอีกอะบางทีอาจจะมีเสลกในนู้นก็ได้นะฮะ
<laughs> Well,
โอ้เยี่ยม
Fancy Fingers here got the chest unlocked.
เจ้านี่ มหัศจรรย์คนที่เปิดหีบได้เลยเฮ้
<laughs> That's an odd-looking piece of junk you found inside there.
พูดตามตรง ขยะหน้า ตาประหลาดที่แกเจอ
A letdown, to be frank.
อาจจะทำให้ฉันผิดหวังเหมือนกัน
But you earned my respect, so here's some scraps, like I promised.
แต่ฉัน ยอมรับ แกแล้ว กันเอานี่คือเสลกตามสัญญา โอเคได้มาเท่าไหร่ เฮ้ยให้เสลกผมมาเท่าไหร่ ก็เยอะพอสมควรนะ <laughs> ประมาณ30ชิ้นมั้ง คือเรามาอยู่แล้ว19นะฮะ สรุปว่าหีบนี้ผมก็รู้วิธีเปิดสักทีแล้วก็เดี๋ยวค่อยไป วนหาอีกทีหนึ่งว่าหีบนี้มันจะมีอะไร คือบอกเลยผมเจอเยอะมากกับหีบ ตัวนี้อ๋อเซเล็กเซเล็กเอ้ยตรงนี้ก็มี โบ ถ้าเดินวนอีกสัก 2-3 รอบไม่น่าจะเจอเยอะ <laughs> โอเค ได้เท่าที่หาได้ก็บอกเอ้ยนี่หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น คือจะบอกว่าตอนนี้ฝนก็ตก หนาวก็หนาวนะขอ ผิงไฟก่อนจะปิดคลิปเลยแล้วกันโอเคก็สำหรับ choo-choo charles ใน part นี้ก็เหลือ quest หลักแค่2 quest นะอาวุธเราก็เคลียร์หมดแล้วก็ภารกิจเสริมก็เดี๋ยวค่อยไป ฟาร์มเดกันอีกทีหลังนะก็สำหรับ choo-choo charles part นี้ผมคงขอลาไปเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ